ขอเอาใจสายยูรินะคะกับน้องเบ็คกี้รีเบคก้าล่าสุดนะคะเผย feedback เกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ปิ่นภักดิ์ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะตั้งแต่ EP แรกเนี่ยมาจนถึง EP ล่าสุด ทุกคนติดตามเส้นเรื่องแล้วก็โอ้โหพูดได้คำเดียวว่าอินจริงๆ คอมเมนต์ว่าทำไมท่านหญิงทำแบบนู้นแบบนี้ เพราะว่าเรื่องนี้น้องเบ็คกี้เนี่ยรับบทเป็นท่านหญิงด้วย งานนี้จะฟินขนาดไหน แล้วท่านหญิงคนนี้คือด้วยความที่แบบน้องเขาเป็นคนหน้าเก๋เนาะพอไปรับบทแบบพีเรียดเนี่ยเขาแบบว่าจะปรับ character ยังไงกันบ้าง เอาเป็นว่าอย่ารอช้าใครเป็นแฟนคลับน้องเบ็คกี้รอฟังข่าวนี้ได้เลยค่ะ
เออรู้สึกดีใจแบบหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ EP 1 EP 2 3 4 5 แล้วกำลังจะถึง 6 แค่รู้สึกว่าทุกคนติดตามเส้นเรื่องแล้วก็แบบ ทุกคน enjoy ด้วยแล้วก็อินด้วยมากๆ เพราะว่าแต่ละคอมเมนต์ที่อ่านก็คือ ท่านหญิงทำไมทำแบบนี้ คุณปิ่นทำไมไม่พูดความรู้สึกตัวเองคือแบบทุกคนอินแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากสื่อสารในนะตอนนั้นน่ะที่เราต้อง keep secret มากๆ เป็นโปรเจกต์ที่ secret สุดๆ ทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ ตั้งใจตั้งใจมากๆค่ะ ใช่แต่ทุกคนก็ยังว่าหนูเจ้าชู้อะ <laughs> คือท่านหญิงอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่า อยู่กับคนเยอะๆ เพื่อนเยอะ แล้วแบบเป็นคนที่ แคร์ทุกๆคนน่ะ ใช่ก็คือสายตาเขาก็อาจจะแบบ ไปนิดหน่อย
ไปนิดหน่อย
ใช่แต่ว่าตอนที่หนูเล่นน่ะ หนูไม่คิดว่าหนูส่งสายตาเยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าโอเค พอไปดูก็ เยอะเยอะอยู่ค่ะ ใช่ แต่ก็รู้สึกทำให้ character มีมิติหลายมิติมากๆค่ะ จริงๆเขาก็บีบตลอดอยู่ใช่แบบพี่ฟิลอะจริง ๆ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากขอบคุณมากๆ เพราะว่าเป็นอีกคนที่ ทำให้หนูรู้สึกว่าซีรีส์นี้ ไม่มีเขาไม่ได้อะเพราะว่าเขาจะอยู่หน้าเซตตลอดเลยกับหนู แล้วเขาก็จะคอยมาบอกว่าเบคจังหวะพูดเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แบบเอาใหม่ไม่เป็นไร เอาใหม่เขาเป็นคนที่ใจเย็นๆใจเย็นกับหนูมากๆ แล้วก็ เขาช่วยหนูเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนเขาก็เคยมีประสบการณ์ใน acting ด้วย แล้วเขาก็จะแบบเอาประสบการณ์มาช่วยเราเหมือนกัน ไม่เจ้าชู้นะ หนูว่าชีเป็นคนที่แบบ รักรักคุณปิ่นมาก แล้วก็โรแมนติกมาก ทุกครั้งทุกครั้งที่หนูนั่งดูความรักของเขาอะหนูแบบ น่ารักจัง อยากมีแบบนี้จัง so romantic so cute แบบโอ้จะรักกันไปถึงไหนอะคือน่ารักมากค่ะ อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าหลังจาก EP 6 แล้วก็จะเป็นความคลั่งรัก สุดๆ
อืม
ไม่น่ามีคำว่าเจ้าชู้เข้ามาแล้วนะ คุณปิ่นใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเก่งมากเหมือนกันค่ะ ก็คืออาจจะแบบบทพูดไม่ได้เยอะ แต่ว่าจะอยู่ที่สายตา สายตาเยอะมากๆ แล้วก็ความรู้สึกหายใจ everything อ่ะ ก็ท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้องแบบเข้าใจว่าตัวละครเป็นอย่างนั้น แล้วยิ่ง เขาเรียกอะไรอะพี่ฟรีนอะเขาไม่ได้เป็นคนที่นิ่งๆ นิ่งๆ เขินๆ แบบนั้นอะ เราต้องอยู่ดีๆ มาปรับเป็นแบบนั้นอะหนูรู้สึกว่า เก่งมาก แล้วภาษาก็ยากมากๆเหมือนกัน แล้วแต่ละอย่างที่ต้องมานั่งทำแบบแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าพี่เขาก็น่าจะไม่เคยทำนะ แต่ว่า professional จัง เข้าซีนแบบแป๊บเดียวก็ทำได้ เออแบบ มันดูยากอะ่ะ เพราะว่าวันนั้นหนูไปนั่งทำมันมีซีนหนึ่งอะที่ท่านหญิงต้องไปทำเขาเรียกอะไรช่อม่วงปะ ที่ต้องมาปั้นปั้นปั้นใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่า ไม่เหมาะกับหนู <laughs> หนูถามเพิ่มกับว่า มีบอลให้เตะไหมคะ
แหมนะคะ พูดถึงน้องเบ็คกี้ก็ต้องพูดถึงน้องฟรีนสโรชาด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ น่ารักน่าลุ้นกันอีกเรื่องหนึ่งละค่ะ